เราชอบคนแบบนี้แหละ คนที่มีดนตรีในหัวใจนี่แหละ
เออ นั่นแหละ บ้านไอ้บ้านที่ทำกับข้าวในครัวก็เห็นเต้นมั่งอะไรมั่งไปตามเรื่องตามราว
เอ อ มันต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยแม่ค้า อารมณ์ดี นำเสนอพี่น้อง
ก็นั่นไงได้ไปแล้ว อ๋อ
<laughs> ไม่ได้นะโลกออนไลน์มันเป็นอย่างนี้นะ มีอะไรโชว์ต้องโชว์หน่อยนะ โชว์หน้ากล้องอะ
เอานึกว่าไอ้วันนั้นกลับบ้านนึกว่ายังไม่มา
มาไปไปทำไมหลายวัน ขาดรายได้ คิดถึงแม่ค้าก็รีบมาเลย
อืม
ขนมหวาน
ถ้าพยายามจะพยายามเชื่อ
พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวแม่ค้าแม่ค้าไม่ได้เห็นหน้าหลายวันอะ ขนมหวานพี่น้อง กับข้าวยามเช้า
ครับผมสิบบาทยี่สิบบาท
มีแต่ของน่ากินนะพี่น้องไง
ผมมีก้อยกุ้งมีลาบปลาดุกมีหมกปลาสวายมีแกงขี้เหล็กหนังวัวมี
มาเฮ็ดเป็นคลิป พี่น้อง ไอ้ ให้เบิ่ง
ปลานึ่งมะนาวมีหัวหมูน้ำจิ้ม
ตัวนี้กล้วยใหญ่เลยพี่น้องไง
ให้ป๋าถามมาเลย
กล้วยลูกบักใหญ่เลย อ่ะ
อ่าก้อยกุ้งอยู่ในตู้เย็น
เป็น เฮ็ดเป็นคลิปพี่น้อง
อันนั้นอันนั้นแกงขี้เหล็กหนังวัว
ของกินแม่ค้า
ก้อยกุ้งแช่เย็นไว้
ตัวนี้คือเอิ้นขนมขนมบัวลอยพี่น้อง ขนมบัวลอยนะน่ากินมาก
อ่าอันนั้นลาบปลาดุกยี่สิบบาท
ตัวนี้ก็เป็น ขนมสั่น พี่น้อง
แกงขี้เหล็กหนังวัว
ขนมสั่น แต่ว่าเฮาได้แล้วล่ะ ได้กับข้าวยามเช้าแล้วพี่น้อง
แล้วก็มีอ่อมไก่ แล้วก็มีปลานึ่งมะนาวมีหัวหมูน้ำจิ้ม
ได้เยอะ กับข้าว สำหรับคลิปนี้ก็
อ่า
มาซื้อกับข้าวร้านเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้องเอ้ย
ปลากระพงอะครับผม นั่นแหละครับผมใช่
เบิ่งกับข้าวหลายอย่าง อ่าของกินพี่น้อง
แซ่บครับผม
เป็นกำลังใจให้เก่ายามเช้านี่
ครับปลาจี
ได้กับข้าวแล้วสิเข้าบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
ใช่ฉะเชิงเทราครับ
ได้เวลาจะเข้าบ้านแล้วได้กับข้าวแล้วพี่น้อง
เอาเลยป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบให้เดี๋ยวผมหยิบให้หาผ้าเช็ดมืออยู่นี่
ได้กับข้าวได้กับข้าวแล้ว
ผมเอาอะไร ปลาดุก
หาซื้อกับข้าวยามเช้าพี่น้อง เอาบรรยากาศ ยามเช้าๆซื้อกับข้าวมาฝากพี่น้องเอ้ย ทางนี้พ่อค้าเพิ่นก็ขายปิ้งไก่พี่น้อง กำลังควนตาดๆอยู่นะปิ้งไก่ ร้านร้านนี้เพิ่นก็ขายปิ้งไก่ข้าวเหนียว เป็นปิ้งแบบบ้านเรานะ
ข้าวเหนียวข้าวสวย
อ่ะปิ้งไม้ใหญ่พี่น้อง
โอเคได้ครับผม
มาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องเอ้ยในซอยนวมินทร์เจ็ดสิบสี่พี่น้อง ยามเช้าๆบรรยากาศซื้อกับข้าวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดียามเช้า ได้กับข้าวแล้วก็จะเข้าบ้านส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้เพื่อนยามเช้าครับ สำหรับเช้านี้ ได้กับข้าวแล้วพี่น้องสิเข้าบ้าน ขอบคุณเพื่อนทุกการรับชม ขอบคุณเพื่อนทุกคอมเมนต์นะครับทุกกำลังใจ ในช่องของคุณสมศักดิ์ ไชยชนะเป็นกำลังใจให้คือเก่าครับ อ่ะสู้ๆเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ เข้าบ้านก่อนพี่น้องเลย บรรยากาศยามเช้า